วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลงฟ้ากันนะครับ ได้ เฮ้ยปืนทุกคน เจอละ ละ ทำไมเครื่องกระตุกจังวะ ปืนแม่งโคตรกระตุกเลย ไม่ไหววะทุกคน ไม่ไหววะ นี่ฝนก็ตกนะ เดี๋ยวฝนจะตกหนักละ เดี๋ยวมีเสียงรบกวนเข้ามาแน่เลยทุกคน มา วันนี้เพื่อนทุกคนหน่อยอยากเจอ ตายมานานแล้วชุบหน่อย ฟ้าก็ตี้เดียวนะ ไม่เยอะมาก ปกติลงฟ้าห้าหกตี้แบบเยอะสุด ก็ประมาณสามสิบคนนะ ห้าหกตี้ สวย ปืนดีครับ เดี๋ยว ทุกคนผมเข้าบ้านไม่ได้ เอาจริงๆนะ คือ ก็เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ นี่อัดตอนแบบเที่ยงคืน นะครับ อัดตอนเที่ยงคืนนะ มา โอ้ทุกคนปืนชาร์จเลยว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย ลูกแคนอะไรก็นอนหมดแล้วแหละ โอ้โห มาเลย เบอร์สี่ใจเย็น เบอร์สี่ให้กูด้วย เพื่อนมาช่วย นะ งบดีนะ ฝั่งนู้น นี่มาเล่นแบบตี้นะครับทุกคน เดี๋ยวนะ ตีมาแล้ว เดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อน ต้องไปช่วยเพื่อนนะทุกคน ดาว เติมให้หน่อยได้ไหม ทุกคนไม่ไหววะ หัวเกียดอีกมาตาสองครับ ตาสองครับทุกคนมา อันนี้เล่นแบบอะไรดีอะ เล่นแบบเออคู่ไหมเล่นคู่ดีกว่า มาตอนนี้เล่นคู่นะทุกคน คู่ไหวอยู่เล่นตี้ไม่ไหวหรอกเยอะ มานะสุ่มตี้นะครับสุ่มตี้คู่นะครับรอบนี้ ก็จะ เล่นไปเลยนะ ตกอีกโอ้ย มา เออ ลงไหนดีวะ ลงไหนวะทุกคน ตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบบาท เพราะเน็ตหลุดแต่ทุกคนเน็ตหลุดอะตอนนี้เน็ตแบบจะหลุดตลอดไม่เข้าใจ เพื่อนเอาอีกแล้วอ่ะโอ้ทุกคน อีกเดือดมันบราซิเลีย ยังเดือดเท่ากับพอๆกับพีกอะทุกคนเดือดมันพอๆกับพีกเลย บราซิเลียเนี่ย เดือดจริง ไม่รู้นะคะว่าเล่นอาจจะมีตาสามนะ ตาสองตายนั่นตาแก้ตัว เมื่อกี้แบบ ได้คิวแล้วแต่ว่านั่น โอ้โหทุกคน คือปืนที่ผมได้ดิ แม่งเอ้ย ทับไปก่อนละกัน เดี๋ยวนะ สี่ทีเลยเหรอทุกคนอุ้ยอุ้ยเอาหน้าจอเป็นไรอะเอา อ่านไม่ได้เฉย มานะ ก็จะแบบเล่นแบบไม่ลนนะตาย มา โอ้ยมาเซเว่น คือแพทเนี้ย เอ็ม พี ไฟว์ มันเบานะทุกคน จริงไหม แพทนี้ เอ็ม พี ไฟว์ เบานะ นี่นะอุ๊ยสองก้อนเหรอสวย อยากเล่นสองตัวไม่อยากเล่นสองก้อนเลย ไต่แรงแบบ อันนี้คลิปแรกนะครับแต่เล่นมาหลายตาแล้วนะ อันนี้คลิปแบบคลิปแรกที่อัดตอนซีซั่นสามสิบเก้านะครับทุกคน มาทุกคนเพื่อนยังไม่ตายสวย มานะ ก็จะ ฟาร์มของไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน แต่เครื่องก็กระตุกเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ยิงดีกว่าฝนตกแล้วทุกคน เสียงจะเข้ากล้องก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝนตกเบาๆนะเมื่อเมื่อกลางวันตกโคตรแรงเลยทุกคน ไม่อยากขับรถหรอกเดี๋ยวซวย ขับรถไปนี่ชิบหายทุกที <laughs> เดี๋ยวเก็บเก็บยาไม่ได้อีกโอ้โหสภาพ ยานะมา ไม่มีตัวเลยว่ะแถวนี้ อยากยิงอ่ะตามเมื่อกี้เดือดเกิน แล้วผมก็ไม่ไหวไงตี้ผมก็ขาอ่อนไงเมื่อกี้ เน็ตขึ้นสองขีดเองหลุดแน่เลย เพื่อนเจอตัว ต้องตีขึ้นนะ สวยเบอร์สอง อยู่ไหนนะ สวย หมดตี้แล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้วแหละทุกคน เสียงดังไม่ได้นะเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยว ที่ฝนตกแรง หายละพายุเข้า เน็ตดับแน่เลยเพิ่งดับครับ ฝนตกแรงจริงทุกคนฝนตกว่ะ แรงมากด้วย โอ้โหฟ้าวุ่นเลยสิแบบนี้เก็บสโคปมาก่อน โอ้เขากล้องอีกแล้วเดี๋ยวเข้ากล้อง เสียงเข้ากล้องแน่เลยว่ะอัดคลิปอยู่ด้วย โอ้ย เสียงเข้ากล้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าฝนมันตกนะ เก็บยาได้เจ็ดกล่องแล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวเก็บยาดีกว่าเพื่อนเขามีเก้ากล่องเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเก็บ ไว้ ไปไปไป เพื่อนจะพาเราขับไปไหนวะทุกคน ตาแรกมาไม่สวยเลยต้องมาแก้เกมตาสอง ระวังเจอตัวนะนายเดี๋ยว หวังว่าฝนจะไม่เข้ากล้องนะทุกคน ฝนเข้ากล้องก็ซวยอ่ะบอกเลยโอ้โหตกอย่างแรงเลยทุกคน เข้ากล้องแน่เลย โอ๊ย ใจเย็นครับ เย็นอยู่ก็ห่าว โอ้ทุกคนเจ็บหนักแล้ว โคตรแรงอ่ะ มีตาสามปะวะสวย เรียบร้อยครับ จบ ก็สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับเพราะผมเล่นไม่ออกครับ สำหรับวันนี้ก็ให้ผมลงคลิปนะทุกคน น่าจะต้องลงนะเพราะว่าแบบไม่มีคลิปลงนะเดี๋ยวอัดไปก่อนสวัสดีครับทุกคน